ถ้าผมเป็นไตลื้อจากเจียงใหม่ประเทศไทยนี่ก็โยนเดียวเนาะ
เออ
อ๋อ
เฮาไตอันเดียวกัน
อันเดียวกัน แม่น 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 ผมจื้อสองปัน ผมนะ
เออ ผมมา
จื้อสองปัน
จื้อสองปัน
เออ
เออ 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 ม่วน ม่วน
ม่วนเนาะ ครับ จาวหมู่จาวจุม ตอนนี้มาถึงหมู่บ้านหัวนาบ้านลื้อแล้วเนอะ วันนี้เป๋นบรรยากาศตี้นี่เข้ามานี่ เป๋นบรรยากาศซึมซับกับวิถีของปี้น้องไตลื้อ วันนี้ผมจะอู้ลื้อแล้วจะอู้เมืองแล้วเนอะ อันนี้เปิ้นมีก๋องต้อนฮับครับ นี่ ตึง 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 โอ้ อันนี้เปิ้นตี๋ก๋อง ตี๋ฉาบ ฆ้องโมง ฆ้องลาว อ๋อ ฆ้องลาว ครับ อันนี้คือฆ้อง นี่ อันนี้ฆ้องลาวแม่นก่อครับป้อ ฆ้องลาว
ฮะ
อันนี้ฆ้องลาว
เออ
ก้อง ก้อง ก้อง
ก้อง
อันนี้ก๋อง
อันนี้
อันนี้ก๋อง
ก๋อง ก๋องหยัง
ก๋อง
ก๋องหยังครับ
เออ ก๋องหยังครับ
แฉม แฉม อันนี้แฉม
ก๋องหยังครับ ก๋อง
ก๋อง อันนี้ก๋องแอวกะหา
เออ
ก๋องแอว แล้วอันนี้ฉาบ
เออ ฉาบ
อันนี้ฉาบเนาะ
ฉำ
ฉำ
เออ ฉำ
อ๋อ อันนี้ปี้น้องไตลื้อเปิ้นจะอู้ฉำ
เออฉำ
ฉำ
ฉำเนี่ยก๋อง
อันนี้นี่
ก๋อง
ก๋อง
ครับ
ก๋อง
อ๋อ เข้าขอบคุณอี่ป้ออี่แม่ ขอบคุณอี่ป้อนักๆ เน้อ ขอบคุณครับผม ครับ ครับ ไป อ๋อ ถ่ายขึ้นแล้วบ่
แม่น
โอเคครับ ต๋อนนี้เฮาอยู่ตี้หมู่บ้านไทลื้อ บ้านหัวนานะครับ บ้านหัวนานะครับ อันนี้เป๋นภาษาไทลื้อนะครับ ตี้นี่มีอะหยังนะครับ มีนี่เลย หมู่บ้านโบราณนะครับ ที่ยังคงเอกลักษณ์ความโบราณอยู่นะครับ เพราะรัฐบาลจีนเนี่ยเปิ้นอนุรักษ์ไว้นะครับ เพื่อหื้อเป๋นสถานที่ท่องเที่ยว และก็เป๋นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมของทั้งคนจีนตวย แล้วก็นักท่องเที่ยวตวยนะครับ ตี้นี่มีทั้งบ้านโบราณ หมู่บ้านที่ยังคงรักษาวัฒนธรรม แล้วก็ความเป๋นดั้งเดิมของทั้งประเพณีและก็วัฒนธรรมไว้นะครับ บ้านโบราณเนี่ย โอ้ เดี๋ยวไปดูเลยครับว่ามีแบบไหนพ่องตี้ในอดีตคนจาวไตลื้อนี่เปิ้นอยู่กั๋นนะครับ เป๋นบ้านไม้โบราณ เป๋นจาใด เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นนะครับ แล้วก็อาคารตรงหน้าเนี่ยตี้เปิ้นชมกั๋นอยู่เนี่ยครับผม ก็จะเป๋นพวกข้าวของนะครับ แล้วก็เป๋นเครื่องปั้นดินเผานะครับ โบราณต่างๆ ลองดูนะครับ ก็บางอย่างก็คล้ายๆ ตี้บ้านเฮามีเลยนะครับ เป๋นหม้อน้ำโบราณสมัยอันตี้ รุ่นปู่ย่าตายายเฮาใจ๊ รุ่นป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยเฮาใจ๊นะครับผม แล้วก็ที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากจะมีการทำพวกเครื่องปั้นดินเผานะครับ ที่ยังคงวัฒนธรรมโบราณไว้ มันก็ยังมีพวกทำเครื่องเงินนะครับ ทอผ้านะครับ และที่สำคัญที่นี่เปิ้นก็ยังมีศูนย์เรียนรู้ตี้หื้อละอ่อนน่ะมาเรียนรู้เรื่องของการเฮียนตั๋วหนังสือเมืองนะครับ หรือตั๋วไตลื้อโบราณนั่นเองนะครับ โอ้ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ที่นี่มีหื้อดูหื้อชมเยอะมากเลยนะครับ หลังจากที่ดูบ้านดูจุดต่างๆ โอ้ ตางหน้านี่เลย
อันนี้เป็นตั๋วเมืองเนาะ
เป็นเฮียนตั๋วเมืองครับ เปิ้นมาโชว์ให้ดูนะครับ แล้วก็หลังจากตรงเนี้ยก็จะมีที่ช้อปปิ้ง พวกผ้าฝ้าย โอ้ เยอะเลย เดี๋ยวหื้ออ้ายสองปันปาไปดูนะครับผม
ครับผม ขอบคุณนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
จะหมดจะจุมครับ
ประมาณนั้นเนาะ แต่อยู่ดีกินดี
อันนี้ป้อเปิ้นสอนตั๋วเมือง
ก็ไก่สบายนั่นแหละนะ
อันนี้เป็นตั๋วลื้อ
อยู่ดีกินหวาน แปลว่ากินลำ กินลำ กินดี กินดี
คนเมืองเหมือนกัน
โอ้ ได้กินหัวจะหาคนเมืองเลยนะ อันนี้ปั๊บ อันนี้เป็นห้องปั๊บ
นี่ลูกเชียงใหม่เลยเหรอ
อันนี้ปั๊บเนาะ
ป้อมล้านช้าง
ปั๊บล้านช้าง อันนี้มันเป็นใบลานเนาะ
คำใบลาน
คำใบลาน ไม่ได้ก็มีอยู่ นี่มันแป๋งหอธรรมมันน่ะ มันแป๋งหอธรรมใหม่ อันนี้เป็นตานเนี่ย เพื่อรักษา
ใบลานนี่ เอาเหล็กจานปากกา
ว่าเอาเหล็กจาน เหล็กจาน
อันนี้นะครับ เจ้าหมู่เจ้ามุมจะมีกี่กันอยู่ ภาษาจะมีภาษาไตลื้อเขียนว่ากี่กันอยู่นะครับ กี่นั่นคือตอเนาะ ตอกี่ตอผ้า มันจะเป็นลักษณะของกี่ของบ้านเฮา อันนี้เหมือนกันเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เปิ้นโชว์กัน งานฝีมือ อันนี้เป็น น่าจะเป็นกระดาษสาตวยเนาะ กระดาษสาตวย ครับ
แล้วก็บ่ได้ใส่ แล้วเฮาบ่ได้ใส่เนี่ย เฮาได้ไปงานนั่นงานนี่แหละ
นี่ <laughs> ขอบคุณป้อหนานอุ่นนักๆ เน่อครับ <laughs> ไป ไหว้สาครับอี่แม่ อันนี้เปิ้นตอหยัง
ผ้าตุง ผ้าเจ็ด
ผ้าเจ็ด
ผ้าเจ็ดอีโม่
ผ้าเจ็ด
เอาไปตานคนเฒ่าอะ
อ๋อ เปิ้นเอาไปตานคนเฒ่า อ๋อ ปี๋ใหม่อะกะ
เอาเข้าวัดสาก็ไปสุมาคนเฒ่าอะ
อ๋อ
อันนี้เอาแป๋งตุงอะ เอามายังในวัดเฮายาวๆผ้าตุง
ครับ อันนี้แป๋งตุง อ๋อ แล้วก็ผืนนึ่งใจ๊เวลาเมินก่อ เมินก่อ
เอามือเกาะในวัดได้ยาวๆ ในแป้งตุง
อ๋อ แป้ง
บ่แป้งตุงก็เอามือแป้งผ้าเจ็ด กำไตลื้อเฮานี่ว่า แป้งผ้าเจ็ดอีโม เอามาแตด เอาผืนหนึ่ง ผืนหนึ่งเป็นผืนไว้ เอาเต้นใส่
เอาเต้นใส่
เอาเต้นใส่ เอาแผวใส่ ก็ห่อดีๆ ก็เอามือต้านคนเฒ่า เอามือสุมาคนเฒ่า
อ๋อ แล้วคนเฒ่าเปิ้นก็หื้อศีลหื้อปอนเนาะ
คนเฒ่าเปิ้นก็ปันศีลปันปอนหื้อ
อ๋อ กา ส่วนมากเปิ้นจะปันปอนว่าจะใด อีแม่จ๋ำได้ก่อ
เออ
อีแม่ลองปันปอนหื้อโตอย่างผ่อลอ
เออ แม่นแล้ว แม่นแล้ว
อีแม่ลองปันปอนหื้อผมผ่อลอ
ปันปอนหื้อ
เออ ลองปันปอนหื้อผมอะ
ก็ตั้งนี้เมื่อหน้าก็หื้ออยู่ดีกินหวาน หื้อมากาย้อนขายหมาน ขอเจ็บอย่ามาใก้ ขอไข้อย่ามากาย หื้อว่าทุกเงินคำ จกใจไหลขึ้นจูมื้อจูวันดอ
สาธุ เอ้า ขอบคุณนี่แน่ โอ้ ละอีแม่ตอมาเมินละกะ
เออ
ตอมาเมินละกะ
เออ ตอมาอันเนี้ย
ครับ อ๋อ อ๋อ ผืนเต้าใดอีแม่
ผืนอันคันกา ราคามันกา
เออ ราคามัน
ราคามันนี่ ของเฮาขายไตลื้อเฮาเจ้อ ผืนไหนเยนเดียว
เยนเดียว
เออ ขายหื้อเขเขาจู้ 5 เยน
อ๋อ 5 หยวน
5 หยวน
5 หยวน อ๋อ
เฮาไตลื้อเฮาอันเดียวเจ้อ
ครับ
หยวนเดียว
หยวนเดียว
เออ
ถ้าผมเป็นไตลื้อจากเจียงใหม่ประเทศไทยนี่ก็หยวนเดียวเนาะ
เออ
อ๋อ
เฮาไตอันเดียวกัน
อันเดียวกัน แม่น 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 อ๋อ แต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวนี่ก็ 5 หยวน
เออ
ครับ อีแม่ฟังผมเข้าใจ๋บ่
เข้าใจ๋ เข้าใจ๋
อ๋อ ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยผมก็ลื้อ
เออ ลื้ออะ
แต่อยู่เมืองไทยปู๊น
เออ ไปอยู่เมืองไทยปู๊น เมื่อไปออนเนี่ย คนเฒ่า จู้บ้านเมืองเฮาจู้บ่ดี จู้หลอนเนี่ย ก็เช่นพ่องก็ไปอยู่เมืองไทยก็มี
แม่น
เออ ไปอยู่เมืองไทยก็มี ไปตกลูกปาเมเมืองไทย ไปตั้งยาวตื้นอยู่เมืองไทยก็บ่ปอกมาแล้ว
ครับ
เออ
อ๋อ
มันจื้อมันนี่ละ
ครับ วันนี้ลูกหลานมาแอ่วหาอีแม่เขาเน่อ
เออ
เออ เพราะว่าเจ๋นอุ้ยเจ๋นม่อนนี่เปิ้นลุกจากสิบสองปันนานี่เนาะ แถวๆ นี่อะ ไปอยู่เมืองไทยปู๊น
เออ
วันนี้ก็เลยลูกผมเป็นหลาน ก็เลยปิ๊กมาแอ่วตี้นี่เนาะ
เออ เออ บัดเดี๋ยวนี้บ้านเมืองก็ดี ก็
ครับ
ใค่ปอกมาแอ่วเมืองสิบสองปันนาเฮาก็มาก็ได้
ครับเนาะ
บ่เป๋นสัง บัดเดี๋ยวนี้ คนตางก็ท่อรถไฟก็ทุง
ครับ น่า เออ ครับ
แล้ววันนี้ 14 เขา วันนี้จู้รถไฟจู้ทุงแถวเจียงใหม่
ครับ
เออ วันนี้จู้ทุงแล้ว
อ๋อ จะถึงแล้วเนาะ
เออ วันนี้ถึงแล้วเจียงใหม่ รถไฟ
อ๋อ ครับ
ไปแอ่วเจียงใหม่ก็ เอ๊ะ ได้ขี่รถไฟไป ไปแต่ถึง
ครับ
ม่านกู้
ครับ
ม่านกู้นี่ว่าตี้ไหน เมืองบ่สังอะ ม่านกู้ เมืองไทยบ้านกู้
อ๋อ บ้านกู้นี่เนาะ
ม่านกู้
อีแม่เกยไปก่อ
ไปแล้ว
โม่นก่อ
โม่นก็ไปแล้ว
ไปแหมบ่
ม่านกู้ก็ไป
ม่านกู้ก็ไป
พัทยาก็ไป
อ๋อ
ไปแอ่วหมดแล้ว
หมดแล้วเนาะ เอ้
<laughs>
ย แล้วอีแม่จื้อหยัง แม่หยัง
แม่
ครับ
จื้ออีขันคำ
ขันคำ แม่ขันคำ ตี้นี่เปิ้นฮ้องว่าขันคำ อ๋อ แม่ขันคำ
จื้อลูกจื้อว่าแม่คำนาง
แม่คำนาง
จื้อลูก
ลูก
ลูกญิง
ลูกญิง
จื้อคำนาง
อ๋อ
จื้อแม่นี่ขันคำ
ขันคำ อ๋อ ผมจื้อสองปัน ผมนะ
ผมอะ
จื้อสองปัน
จื้อสองปัน โม่น โม่น
โม่นเนาะ
โม่นแต๊
โอ้ วันนี้ยินดีนักๆ ตี้ปะอีแม่เนาะ โอ้ อี้จะไปกิ๋นข้าวตอนตี้โตยอีแม่ได้ก้า
ได้ยา ได้ยา
ได้ แล้วบ้านแม่อยู่ตรงไหน
อยู่ตังนี้แล้ว
ตังนี้แล้วเนาะ
อยู่บ้านนี้แล้ว
อ๋อ ถ้าว่าหากว่าปี้น้องตังเจียงใหม่ลำปูน มาแอ่วหานี่ มาหาอีแม่ขันคำนี่เนาะ เนาะ อยู่ตี้บ้านหัวนาเนาะ
อยู่บ้านหัวนา
หัวนาเนาะ อ๋อ ขอบคุณอีแม่นักๆ เนอะ
ยินดี
ขอบคุณครับ แล้วผมจะต้องเตียวไปตามนี่เลยเนาะ
เมือต้องตังนี่ เมือต้องวัด
ตังวัด
ตังวัดจื้อออกตังตี้นี่ไปจื้อซื่อๆ ขึ้นไปจื้อจับใส่วัดแล้ว
ครับผม วัดจื้อวัดว่าหยังแม่
วัดตุ๊ปีหลวงก็อยู่ไว้ จื้อว่าวัดบ้านหัวนาเฮา
บ้านหัวนาเนาะ อ๋อ
ก่อยไปเมือ
ครับ ก็เดี๋ยวผมจะโจนปี้น้องเจียงใหม่ ลำปูน ลำปาง ปี้น้องลื้อ ปี้น้องยองนี่เนาะ มาแอ่วสิบสองปันนาเนอะแม่เนอะ
ก่อยมา ก่อยมา บ่าเดี่ยวนี้ตังรถไฟก็ทุง
ครับ
ตังยนต์บินก็ทุง
ครับ
ได้ไปได้มาก็มาแอ่วแม่ตู้เด้อ
ครับ หื้อแม่อู้เจิญโจนปี้น้องเจียงใหม่มาแอ่วกำไมแม่อู้เลย อ่ะ แม่เจิญเลย เนาะ ขอบคุณอีแม่นักๆ เนอะ
ยินดี
ตี้นี่เปิ้นว่าขอบคุณนี่ว่ายินดีนักๆ อีกะ อ๋อ
ยินดีเนี่ยว่า ไตสิบสองปันนาเฮาจื้อว่ายินดี
อ๋อ ยินดี
ก็เหมือนกั๋นแหละ
เหมือนกั๋นนะเนาะ
ว่าก็เหมือนกั๋นแหละ
อ๋อ ดีอกดีใจ๋วันนี้ ยินดีขนาดตี้มาปะอีแม่นี่
ยินดีมาแอ่วมาป้าน มาไปบ้านอีแม่ตู้ก็จุมบานยินดี
ครับผม บ้านแม่ตู้นี่เต๊อะเนาะ ครับ ขอบคุณครับอีแม่ ยินดีครับ ขอบคุณครับ แล้วอีแม่จื้อหยัง
จื้ออีแม่ แม่จื้ออีเก๋ง
อีเก๋ง อ๋อ ตี้นี่เก๋งนะ แม่เก๋งนี่เต๊อะเนาะ อ๋อ มีลูกกี่คนล่ะ
ลูกนี่กุนจายสองคน
กูจายสองก่อ
อ๋อ ป้อจายสองคน ลูกสาวบ่มีเนาะ
มี ลูกสาวมี มีลูกบ่าว
อ๋อ ถ้ามีลูกสาวผมจะมาขอมาเป็นลูกเขยนะ ลูกจายนะ
มีแล้ว
มีแล้ว
ลูกเมก็มีแล้วนะ
มีแล้ว
มีแล้ว
แต่บ่มีลูก
บ่มีลูกเหรอ
ใค่มาเป็นลูกจายตี้สิบสองปันนา
ลูกจายก็ยินดีอะ
<laughs> อี่แม่มีก่อ มีหลานก่อ
หลานก็มี
หลานก็มีเนาะ
หลานก็มี
หลานจายบ่าว
อ๋อ
หลานก็มี หลานจาย
ครับ
หลานบ่าว
ครับ
ลูกจายนี่จื้ออ้ายกองโนน
กองโนน นี่ เดี๋ยวขอแม่กำเสียบไมค์ก่อน อี่แม่ เดี๋ยวก่อน อีลูกจายกองโนนเนาะ
ลูกจาย
ละตี้อี่แม่ก่ำลังเยียะนี่เปิ้นฮ้องว่าหยังนี่
อันนี้นี่โก้ง
โก้ง
โก้งปันฝ้าย
อ๋อ โก้งปันฝ้าย
โก้งแว่นไหม แว่นหลอด
อันนี้คือหยัง
นี่ เดี๋ยวแม่เดี๋ยววันนี่
อี่แม่ใส่หื้อเน่อ
แม่ใส่แล้วก็
ตั้งนั้นแว่นแล้ว จะเอามาใส่ตั้งนี่จุดต๋าม อ๋อ ปิ๊กออกมาแล้ว
ครับ
แม่แว่นแล้วก็มือแม่ขันคำต๋ำ
อ๋อ แม่ขันคำหื้อกำ
แม่เกี๋ยงแว่นแล้วก็มือ ครับ แม่ขันคำต๋ำ
อันนี้แม่เกี๋ยงก่ำลังเอาฝ้ายมาใส่เนาะ
เอาฝ้ายมาใส่ แม่แว่นนะ
นี่ ใส่แล้ว
ใส่แล้ว แว่นดีแล้ว เอามือ ครับ แม่ขันคำต๋ำค่ะ
ครับ อ๋อ
เฮ็ดมาจีเน่อ
ครับ
แว่นแล้ว
มี มี มีครับ
เมืองไทยก็มีแล้วค่ะ
มีแบบเอี้ยครับ มีแม่ แต่อันนี้เปิ้นฮ้องว่าจะใดอี่แม่
อันนี้นี่โก้ง อันนี้นี่โก้งแว่นไหม โก้งแว่นหลอด
โก้งใส่หลอด
อันนี้นี่โก้งกว้าง เอาใส่ไหม
โก้งกวัก
โก้งกว้าง
โก้งกว้าง โก้งกว้าง เอาใส่ฝ้าย
เอาใส่ไหมฝ้าย
เอาไหมฝ้ายอี้เนาะ อ๋อ อี้ บ่ได้ บ่ได้ละ ผมต้องมาเป็นลูกจาย
ได้ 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 เป็นลูกจายก็ได้ แม่ก็ลูกจายตึงสองคนนะ แล้วแม่ก็
ครับผม โอเค ฮับสมัครผมแหมคนเน่อ
อ้ายจุ่มมา แล้วก็เดี๋ยวไปแม่ตุ๊ก็ใจดียินดีเนาะ
ครับผม ครับ อี่แม่ก็อยู่บ้านหัวนานี่เนาะ
อยู่ตี้นี่ อ๋อ อยู่หัวนานี่
ครับ
ลูกจายได้ไปได้มาก็มาแอ่วแม่เกี๋ยงค่ะ
มา ครับ ผมจะมาแอ่วหาแม่เกี๋ยงเน่อ บ้านหัวนา
บ้านหัวนา
ครับ
มาไขว่แม่ตุ๊ก็ใจดียินดีนะ
ครับผม เอาละครับ
ไปเฮาเป๋นไตอันเดียวกั๋น ก็มาไขว่กั๋น ก็บ้านเดียวกั๋น เมืองเดียวกั๋นก่ะ
แม่น
แม่นอยู่ แม่นอยู่ อันนี้
ผมอู้จะอี้ อี่แม่ก็เข้าใจ๋เนาะ
เข้าใจ๋ อ้ายบอก อ้ายปากต่อแม่ตุ๊ก็แม่ตุ๊เข้าใจ๋แล้วมา
น่ะ
ไม่จีละนะ
ครับ เอาละครับ ยินดีแม่เกี๋ยงกับแม่ขันคำนักๆ เน้อ
ใจดี
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายตางอื่นต่อเน้อ ขอบคุณ ยินดีครับแม่ครับ
ยินดี ใจดี ยินดีกับลูกจายมาแอ่ว
ครับ
ถามแม่ตุ๊กก็ใจดีละมานะ
ครับผม
นี่มันจี
ครับ